คือ GM-1
ค่ะ จี เอ็ม วันค่ะ
อยู่ในอยู่ในการผลิตของเราทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ GM-1 ที่อยู่ในมังคุดนี่แหละ
อือฮึ
ไปศึกษาต่อเพื่อจะให้มีประโยชน์ในการเสริมและปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ ค่ะ
โดยการใช้ GM-1 จากมังคุดคนนี้ไปเสริมกับสิ่งที่เราได้จากการสกัดงาดำจากถั่วเหลือง จากบัวบกและจากฝรั่ง
ค่ะ
พืชเหล่านี้ต่างมี
เป็นอาหารทั้งนั้นเลย
อาหารเป็นอาหารแล้วก็มีสารบางตัวอย่างได้อย่างน้อยก็หนึ่งตัว
ค่ะ
ที่มีคุณสมบัติในการ ทำงานกับระดับภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เราก็จับมันมาผสมกันหลังจากสกัดทำให้ประสิทธิดีแล้วแล้วก็ให้มันมีเสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
ให้มันมีประสิทธิภาพเสริมขึ้นอย่างเป็นทวีคูณนะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็ให้ อาสาสมัคร
ค่ะ
ซึ่งดำเนินการโดย ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับให้อาสาสมัครรับประทาน
พวกแคปซูลซึ่งอันนี้เราจะถือเป็นบิมสูตรสีเขียวนะคะ
ครับตัวสีเขียวนะครับ
วันละสี่แคปซูลนานสิบห้าวันแล้วหลังจากนั้นเราก็เจาะเลือดออกมาตรวจ
อ่าฮะ เพื่อจะดู ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ Treg ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะฮะ
และ ค่ะ
โอเค แล้วนี่คือสิ่งที่เราพบครับนะสีเขียวก็คือ เอ่อแทนกราฟแทนปริมาณเลือดของคนที่กิน
ของคนที่รับประทานบิมสูตรสีเขียว
บิม ส่วนสีเขียวส่วนสีเหลือง
ก็คือ
คือกินกินแป้งแคปซูลที่บรรจุแป้งที่เราพบเมื่อเราวัด
ค่ะใช่ค่ะ
ที เอช หนึ่ง เราเห็นว่า ที เอช หนึ่ง มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เมื่อกี้เราบอกว่า ที เอช หนึ่ง มันเป็นตัวดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งก็ถูกจัดการได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคคราวนี้ต่อมาครับ ที เอช สอง มันมีขึ้นบ้างลดบ้างมันหลั่งสารหลายตัว
ค่ะ
มีขึ้นบ้างลดลดบ้างแต่อาจสรุปไม่ได้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
ที เอช หนึ่ง แล้ว ที เอชหนึ่ง
ค่ะ
มันเด่นกว่า ที เอชสอง
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
เอ่ออันนี้ถึงแม้ว่า interleukin หกจะเพิ่มขึ้นแต่มันไปกระตุ้นให้
ครับ
ที เอช สิบเจ็ด ทำงานดีขึ้น
ใช่ครับใช่ครับในขณะนี้เนี่ย interleukin หกเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบแหละแต่
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่ามันมี ที เอช หนึ่ง เพิ่มมากกว่า
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มันยังกดถูกกดอยู่
ถูกกดอยู่ค่ะ
มันยังไม่ได้แสดง
ค่ะ
แต่ไอที interleukin สิบหกเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปกระตุ้น
การทำงานของ
ให้มีการสร้างที เอช สิบเจ็ด
ค่ะ
โอเคในตอนนี้ก็ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง เพราะอาการภูมิแพ้อาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงนะครับมาดู
ค่ะ ค่ะ
ที เอช สิบเจ็ด บ้างอู้สูงขึ้นมาพูดเลย
ค่ะ
นะฮะ เพิ่มขึ้นห้าเท่า
ค่ะ
ตรงนี้เรื่องสำคัญมากๆแล้วก็เนี่ยคือคือคือไคลแม็กซ์
ค่ะ ค่ะ
นี่คือจุดสำคัญมากๆของงานวิจัยของเรา
ค่ะ
ในในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะเป็นสิ่งที่อธิบายได้เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ยังนำไปสู่สิ่งที่มีความสำคัญมากมายมหาศาลนะครับ
ค่ะ
ที เอส สิบเจ็ด อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่นักวิจัยเพิ่งพบเมื่อปี สองพันแปด
ค่ะ
แล้วมันเป็นเซลล์ที่สามารถจัดการเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเลือดเนื้องอกและมะเร็งนะครับเมื่อมันเพิ่มขึ้น ห้า เท่า มันประสิทธิภาพของแคปซูลมันก็ชัดเจนนะครับต่อมานะครับเราก็มีการวัด
ค่ะ
Treg แล้วก็พบว่ามันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการควบคุมของ Treg เพื่อให้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งบางตัวถูกสูงขึ้นไปแล้วถูกผลักให้สูงขึ้นไปแล้วไม่ให้สูงขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวมีตัว Treg เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นมีการควบคุมไปตลอดเวลา
ควบคุมอยู่ ค่ะ
อาการที่จะเกิดขึ้นจากผลข้างเคียงที่กินแคปซูลนี้ในปริมาณมาก
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ค่ะเพราะว่า
นะฮะ
ที เอช หนึ่ง กับ ที เอช สิบเจ็ด ไม่ได้เพิ่มเกิน
ครับ
จนก่อให้เกิดอาการข้างเคียง
เพราะมี T regulator ควบคุมอยู่ตลอดเวลา
เป็นตัวควบคุมอยู่ค่ะ
ผมมีข้อมูลตรงนี้ว่าเฮนรี่แทนที่สิงคโปร์ซึ่งเป็น กรรมการผู้จัดการบริษัท ที เอส สิบเจ็ด สิงคโปร์
ค่ะ
เขาใช้ แคปซูล ที่ ที่เราพูดถึงนี่นะฮะ
ค่ะ
สิบสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสามเดือนเพื่อให้เขาแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อให้เขาแข็งแรง
ก็ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆเกิดขึ้น
ก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเขาก็แข็งแรงมากๆนะครับทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะบอกว่าเออมันปลอดภัยนะแต่ไม่ใช่
ค่ะ
เป็นการแนะนำว่าคุณจะไปกินสิบสี่แคปซูลต่อวันไม่มีความจำเป็น
ไม่มีความจำเป็นค่ะ
ไม่มีความจำเป็นนะครับนั่นเขาต้องการพิสูจน์อะไรของเขาบางอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่เขาก็ได้พิสูจน์แล้วปัจจุบันนี้เขาเลยกลายเป็นเป็นบริษัทที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราที่สิงคโปร์นะครับโอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะจากการทดสอบแล้วที่ผ่านมาครับเราก็มี
ค่ะ
ประโยชน์ นอกจากมะเร็งแล้วคนที่เป็นโรคภูมิแพ้กรดไหลย้อนโรคกระเพาะลำไส้อักเสบเรื้อรังก็ได้ผล
ติดเชื้อราแบคทีเรียไวรัสหรือเนื้องอกมะเร็ง
นะ อ่าก็ได้รับผลพวงจากการใช้แคปซูลนี้
ค่ะ
ซึ่งเราอธิบายได้จากกราฟเมื่อกี้นี้เองนะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราจะเจาะลึกจากนี้ไปก็คือเรื่องของเนื้องอกและมะเร็ง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ เราบอกว่า วิธีใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประโยชน์ที่แรกที่จะได้ ก็คือการป้องกัน
ค่ะ
นะคนที่ปกติ ป้องกันไม่ให้เกิดโรค
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งมะเร็งนะครับเราบอกว่าสี่แคปซูลต่อวันเพิ่ม ที เอช หนึ่ง ได้สองเท่า ที เอช สิบเจ็ด ได้ห้าเท่า นะเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้น จะจัดการกับเซลล์มะเร็งได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยห้าเท่าในตัวเราถ้ามันเกิดขึ้นมาก็จะถูกจัดการได้
ค่ะ
ก็เสมือนหนึ่งว่ามันเป็นวัคซีนจัดการกับมะเร็งใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
มันเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสองถึงแคปซูลต่อวันก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการป้องกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง
ค่ะ
เสมือนหนึ่งเป็นการฉีดเซลล์วัคซีนป้องกันมะเร็งเลยอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเรากินตลอดเวลานะนะฮะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าใครที่มี
ค่ะ
สมาชิกในครอบครัวเป็นมะเร็งก็มีโอกาสเป็นมากขึ้นเพราะเพราะว่ามันเป็น
ใช่ค่ะ มันเป็นกรรมพันธุ์ได้ด้วย
ครับเพราะฉะนั้นพ่ออยากจะเรียนว่าประโยชน์นี้จริงๆก็คือที่ชัดๆมากๆก็คือป้องกัน
ค่ะ
เพราะในปัจจุบันอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงผ่านไปในประเทศไทยมีคนป่วยและเสียชีวิตด้วยมะเร็งหกคน
ต่อชั่วโมง
ทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับ ที เอส สิบเจ็ด ที่พูดถึงที่บอกเป็นพระเอกของงานนะครับ หลายๆคนคงอยากจะทราบว่ามันพระเอกอย่างไรแล้วเราทำไมถึงเน้นความสำคัญมีความเชื่ออย่างไรหรือมีข้อมูลยืนยันอย่างไรหรือนะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่า
ค่ะ
ในปี สองพันเก้า นะครับ
ค่ะ
ดอกเตอร์ดองในมหาลัยเท็กซัสเนี่ย เขาเอา เซลล์มะเร็งปอดที่เขาเพาะมาฉีดเข้าไปในหนู
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้หนูเป็นมะเร็งปอดนะฮะเพื่อใช้ในการทดสอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ฉีดเซลล์มะเร็งปอดพร้อมกับ ที เอส สิบเจ็ด เข้าไปในหนูอีกชุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พบว่า
หนูไม่เป็นมะเร็งปอด
แสดงว่าอะไรครับ
สามารถป้องกันได้
อ่าครับซึ่งเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นคราวนี้ตื่นเต้นยิ่งกว่าก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อเขา ฉีด ที เอส สิบเจ็ด
เข้าไปก่อน
เข้าไปในหนูที่เป็นมะเร็งปอดแล้ว
ค่ะ
คือเอา หนูเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งปอดแล้วก็ฉีด ที เอส สิบเจ็ด เข้าไปทีหลัง
ค่ะ
มะเร็งปอดลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากร้อยลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สิบหก วัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นงานที่ทำให้ดอกเตอร์ดองเนี่ยได้งานรางวัลวิทยาศาสตร์ดีเด่นในปีนั้นนะครับ
อือฮึ
นะฮะ เขาก็พยายามที่จะเพาะ ที เอส สิบเจ็ด ในปริมาณมากแหละเพื่อใช้พัฒนาเป็นวิธีการรักษามะเร็ง
อือฮึ
แต่ ยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ที่ ผ่านมาก็เกิดความสนใจนะฮะการใช้ ที เอส สิบเจ็ด ในการรักษามะเร็งแต่ไม่ยังไม่สำเร็จนอกจากไม่สำเร็จแล้วก็เกิดผลข้างเคียงทำให้เสียชีวิตด้วยนะครับจนกระทั่งในปี
อย่างมากมายค่ะ
สองพันสิบ นะฮะ
ค่ะ
ก็มหาลัยเพนซิลเวเนีย ก็พบวิธีการเพิ่ม ที เอส สิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำให้มะเร็งเม็ดเลือดขาวหายในสองถึงสาม
ค่ะ
ในสองรายจากสามราย
ค่ะ
แต่ก่อนที่หายผลข้างเคียงสูงมาก
ค่ะเพราะว่าเราไม่ทราบว่า
สูง อ่า
ที เอส สิบเจ็ด ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะ
มันมากเกินไปอย่างที่เราเรียนตั้งแต่ต้นว่าถ้ามากเกินไปแล้วมาเกิดผลข้างเคียงนะครับ
ค่ะ เกิด ใช่ค่ะ
ถ้าน้อยเกินไปก็จะไม่
ก็ไม่ได้ผล
อย่างเช่นรายที่สามนะครับโดยสรุปแล้วก็คือการใช้
ดี ค่ะ
ที เอส สิบเจ็ด สำหรับจัดการกับเซลล์มะเร็งเป็นเรื่องของอนาคตแน่นอนในเชิงแล้วก็จะต้องเป็นยอมที่ยอมรับในเชิงของนักวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยาโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่จัดการกับมะเร็งแน่นอนนะครับแต่ยังไม่มีวิธีการควบคุมอย่างชัดเจน นะ โดยสรุปว่าใครก็ตามที่สามารถเพิ่ม ที เอส สิบเจ็ด ในร่างกายได้ในปริมาณควบคุม ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงแล้ว ก็จะเป็นผู้นำในการดูแลผู้ป่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็งแน่นอน
ค่ะ
นะแล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะฮะโดยที่ผู้บริโภคที่มีปัญหามะเร็ง บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วมี ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับซึ่งจนกระทั่งบัดนี้เราก็บอกว่า เราสามารถเพิ่มชีวิตให้กับเวลามาก่อนนะครับคุณภาพชีวิตก็ต้องมาก่อนเพราะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยคุณภาพชีวิตมันแย่มากเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเขา
ค่ะ
พอชีวิตเขาคุณภาพชีวิตดีขึ้นอ่าเขายืดเวลา
ก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
เพิ่มเวลาชีวิตแล้วก็เนรมิตให้ใหม่นะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ผู้บริโภคชุดแรกๆของเราเนี่ยอยู่จนถึงห้าปีจนกระทั่งปัจจุบันนี้แม้ว่าจะเป็นขั้นสุดท้ายของมะเร็งก็ตาม
ค่ะ
俾多啲笑容嚟。
好咗啦，開心啊咁啊！
我以为听得懂，不是，刚刚来不及，拜拜。
ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าสี่อยู่ที่โพรงจมูกหลังสิบปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่บางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัด ใช่ป่ะได้ประมาณสักสองปีเสร็จๆไปตรวจใช่ป่ะ ซี เอ แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ห้าสิบแล้วผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแกมาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะหมอก็บอกไปฉายแสงตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก อ่าใช่หมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว ซี เอ ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่สิบแปดกว่ากินอาหารเสริมมาทั้งสิบกว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคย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 กินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง เอยุโรปมั่งอะไรมั่งผมเซอร์หมดไม่ได้ผลเลยผมก็ไปเจอน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่ไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆศูนย์วิจัยมังคุดแก รู้สึกว่าผลเร็วกว่าเยอะครับ ผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างร่างกายเยอะไหมแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเอ็นนี้แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่ง ยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแค่ซูมประมาณได้หกเม็ดครับ
วันละหกเม็ดสามเวลา
ใช่เช้าใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำประมาณวันละสองขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายหายหายได้ ซี เอ ก็ลงละเหลือ สามจุดแปด ครับ ผมผมก็งงนะแพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่งสองเดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเออเรื่องมังมังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึง ถึงทุกๆผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
มาณ ปลายปลายปีเดือนธันวาของศูนย์แปดผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันหนึ่งครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น สี่ห้าสิบ ปีเลยวันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดูมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว เอ เอฟ พี อะไรเป็นนะเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดทั่วเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สาม หรือไงคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ตับนี่มันเร็ว เดือนเดือนสองเดือนมันไปเลยถ้าโชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่าพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆสามเดือน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่าเจ็ดถึงแปดเดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะ ฝากไว้กับพี่เชษฐ์แล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษฐ์คนเดียวนะฮะขอบคุณครับ
นะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ผู้บริโภคของเรา
ค่ะ
เราให้เขาดื่มน้ำมังคุดวันละหนึ่งซองตอนเช้า
ค่ะ
แล้วแคปซูลสามแคปซูล
วันละสามครั้ง
สามครั้งคือก่อนอาหารก่อนก่อน
ก่อนอาหารกลางวันก่อนอาหารเย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะ
และก่อนนอนนะครับเราก็พบว่าการตอบรับเนี่ยสูงมาก
ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนเรายังบอกว่ารักษาบรรเทาแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
เพราะเราคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าประสิทธิภาพมันใช้ได้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ